โจทย์บอกว่าจงหาผลบวกมุมภายในรูปเท่าไหร่12เหลี่ยมนะครับจงหาผลบวกมุมภายในรูป12เหลี่ยมอ่ะทีนี้เรามาดูนะ อาเปาดูด้วยลูก นะครับนี่จดจ่ออยู่บนกระดานกันลูกนะ อ่ะ ผู้เขียนสามเหลี่ยม ถ้าเราเอามุมทั้ง3ของสามเหลี่ยมมาบวกกันเป็นเท่าไหร่นักเรียนตอบครู180ไหม ผลบวกมุมภายใน นะครับของรูปสามเหลี่ยม เท่ากับ180องศาใช่ไหม ถ้าสี่เหลี่ยมนักเรียนคิดยังไงนักเรียนฟังให้ดีนะครับ สี่เหลี่ยมก็คือครูแบ่งเป็นสามเหลี่ยม2รูป สามเหลี่ยมรูปหนึ่งเท่าไหร่180สามเหลี่ยม2รูปก็คือ2คูณ180เพราะฉะนั้นผลบวก มุมภายใน นะครับรูปสี่เหลี่ยมก็คือ2คูณ180ก็เท่าไหร่360องศาถูกไหม แล้วถ้าเป็นห้าเหลี่ยมอะห้าเหลี่ยมครูแบ่งเป็นสามเหลี่ยมได้กี่รูปนักเรียนครับ ห้าเหลี่ยมจะแบ่งเป็นสามเหลี่ยมได้กี่รูปไหนตอบครูหน่อย
สาม
จอมได้กี่รูปลูก
สาม
3ใช่ไหม3แสดงว่าถ้าแบ่งเป็น3ได้3รูปแสดงว่าผลบวกมุมภายในรูปห้าเหลี่ยมเป็นเท่าไหร่ ภายในรูปห้าเหลี่ยม
500
ก็เอา3คูณกับ180ก็คือ540นักเรียนเห็นไหมว่าถ้าสามเหลี่ยมจะมีสามเหลี่ยมรูปหนึ่งถ้าสี่เหลี่ยมจะมีสามเหลี่ยม2รูปถ้าห้าเหลี่ยมมีสามเหลี่ยม3รูป แล้วถ้าเกิด12เหลี่ยมนักเรียน12เหลี่ยม12เหลี่ยมจะแบ่งเป็นสามเหลี่ยมได้กี่รูปนักเรียนครูถาม12เหลี่ยมจะแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้กี่รูป ฮะ
10
10ถูกต้องเพราะถ้าเกิดสามเหลี่ยมได้1รูปสี่เหลี่ยมก็2รูปห้าเหลี่ยมได้3แสดง12เหลี่ยมแบ่งเป็นสามเหลี่ยมได้กี่รูป
10
10รูปแบ่งเป็นสามเหลี่ยมได้10รูปก็คือลดลง2นะครับ แสดงว่าผลบวกมุมภายในก็เอา180คูณอะไร คูณ10ถูกไหมผลบวกมุมภายใน รูป12เหลี่ยม นะครับก็คือ เอา12ไปลบ2แล้วไปคูณ180ก็คือ10คูณ180ก็ได้ 1,800 องศา ถูกไหมนักเรียนทันไหมข้อนี้ก็เฉลยละ12เหลี่ยมก็คือ 1,800 องศา นะครับแต่ถ้าเกิดนักเรียนมี n เหลี่ยม นักเรียนได้สูตรไหมถ้า n เหลี่ยม ก็ n ไปลบเท่าไหร่นักเรียนครับ ผลบวกมุมภายใน รูป n เหลี่ยมเอา n ไปลบเท่าไหร่นักเรียนตอบครู n ลบ2คูณ180เนี่ยก็กลายเป็นสูตร นึกออกไหม n ลบ2แปลว่าอะไรแปลว่าจำนวนสามเหลี่ยมไงถ้ารูป12เหลี่ยมก็มีสามเหลี่ยม10รูปถูกไหมเราแบ่งได้10รูปนั้นพอคูณ180ก็ได้ 1,800 องศาแค่เท่านั้นเองอันนี้ก็เป็นสูตรนะครับอ่ะนักเรียนจดไป เอา stop เบา
มึน